ครับสวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับต้อนรับเข้าสู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องการเขียนรายงานโครงงานภาษาไทยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับการปิดเรียนที่ผ่านมานะครับเข้ามาสู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่นะครับพบกับครูครับครูชื่อคุณครูกรกฎชัยวงศ์นะครับเป็นคุณครูผู้สอนวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับเราก็จะมาพบกันแบบนี้กับบทเรียนในช่วงของการเปิดเรียนแล้วก็เรียนแบบออนไลน์ไปด้วยกันนะครับในหน่วยการเขียนโครงงานนะครับภาษาไทยนะครับเราจะไปดูในเรื่องของคำว่าโครงงานนะครับหมายถึงอะไรอ่าคุณครูถามนักเรียนก่อนละกันเนาะโครงงานหมายถึงอะไรลองคิดไว้ในใจนะครับได้คำตอบกันหรือยังนะครับผ่านมาแล้วนะครับหกปีการศึกษาที่ผ่านมากับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงป หกผ่านการเขียนโครงงานกันบ้างหรือยังโครงงานหมายถึงอะไรนั้นนะครับก็ เป็นการศึกษาค้นคว้านะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้องอาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์นั่นเองที่สำคัญก็คือโครงงานจะประสบความสำเร็จไม่ได้นักเรียนครับถ้าหากขาดผู้ให้คำปรึกษาดูแลไม่ว่าจะเป็นคุณครูอาจารย์ที่จะต้องดูแลในส่วนของความปลอดภัยของเครื่องมือการใช้รวมถึงการไปสู่จุดสูงสุดของคำว่าโครงงานก็คือนำโครงงานไปใช้และนำผลนั้นกลับมาพัฒนาต่อยอดนั่นเองครับ นักเรียนครับสำหรับการเรียนรู้ในหน่วยนี้นะครับจะเป็นการเรียนรู้ที่เราจะไปดูที่ตัวชี้วัดก็คือการเขียนรายงานการศึกษาค้นคว้าของโครงงานนะครับท สองจุดหนึ่ง ม หนึ่งทับแปด นั่นเองครับ จุดประสงค์มีสองข้อนักเรียนครับหลังจากเรียนในหน่วยการเรียนรู้นี้เสร็จแล้วนักเรียนต้องทำอะไรได้บ้างอ่าข้อที่หนึ่งเลยเข้าใจหลักการเขียนรายงานโครงงานนะครับข้อที่สองเขียนรายงานโครงงานอย่างถูกต้องนั่นเองครับ ส่วนประกอบของโครงงานนะเราจะไปตอบโจทย์จุดประสงค์ของเรานะครับเราจะต้องเขียนรายงานโครงงานอย่างไรดีในการส่งคุณครูนะครับนั่นก็คือไปดูที่ส่วนประกอบแรกก็คือเค้าโครงของโครงงานนะครับก็ส่วนใหญ่จะประกอบด้วยชื่อก่อนเลยชื่อต้องดึงดูดนะครับอยากให้ผู้อ่านนั้นอยากอ่านนะครับหรือใครก็ตามที่มาเปิดอ่านงานของเราแล้วมีความสนใจอยากอ่านโครงงานของเรานะครับชื่อโครงงานก็ถือว่ามีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับเช่นยังไงดีอ่าโครงงานศึกษาเรื่องการทำน้ำยาย้อมผมเอ๊ะไม่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับเช่นยังไงมหัศจรรย์ดอกชมพูภูคาย้อมผมหยุดร่วงอ่าน่าสนใจขึ้นมาดังนั้นการตั้งชื่อโครงงานถือมีความสำคัญนะครับหัวข้อที่สองคือแนวคิดที่มาและความสำคัญเรามีแนวคิดอย่างไรในการมาทำโครงงานชิ้นนี้นะครับเขียนออกมาในแบบร่างนะครับมีที่มาอย่างไรและมันสำคัญอย่างไรล่ะถ้าเราไม่ทำจะเกิดอะไรขึ้นหรือถ้าเราทำมันจะเกิดผลดีอย่างไรนะครับแล้วก็ข้อที่สามคือวัตถุประสงค์ของการศึกษาค้นคว้า มีแน่นอนนะครับ การที่เราต้องตัดสินใจเขียนแบบร่างรายงานโครงงานนะครับ เราจะต้องมีในใจแล้วว่าสิ่งที่เราเลือกนั้นด้วยวัตถุประสงค์ใด ซึ่งการเขียนรายงานโครงงานในม หนึ่ง ของเรานี้นักเรียนครับ เราจะต้องระบุปัญหาที่มาจากการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ในช่วงของประถมศึกษาปีที่ หก ที่ผ่านมา ว่านักเรียนเคยเจอปัญหาอะไรนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นเรียนคำราชาศัพท์ไม่เข้าใจนะครับ จะมีวิธีแก้อย่างไร ข้อที่สี่ครับ สมมุติฐานของการศึกษาค้นคว้าถ้ามี ถ้าเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์เนี่ยก็มักจะมีสมมุติฐานนะครับ ขั้นตอนการดำเนินงานแล้วก็ผลที่คาดว่าจะได้รับนักเรียนครับ รวมไปถึงรายชื่อผู้รับผิดชอบก็คือตัวของนักเรียนเองนะครับ แล้วก็คุณครูที่ปรึกษาก็คือคุณครูผู้สอนนะครับ คุณครูกรกฎชัยวงศ์หรือคุณครูท่านอื่นๆนะครับ ที่สอนนักเรียนนั่นเอง ข้อที่เก้าก็คือความคิดข้อเสนอแนะของผู้อนุมัติโครงงานคือใครล่ะ ก็คือครูผู้สอนนะครับ อ่าต่อไปเราจะเขียนโครงงานได้ดีนั้นนะครับ ต้องมีขั้นตอนนะครับต่างๆที่ครูกรกฎแนะนำไปเมื่อสักครู่ถึงจะเป็นการเขียนโครงงานตามขั้นตอนที่ดีนะครับ การจะเขียนโครงงานได้นั้นนักเรียนจะต้องเลือกเรื่องก่อนก็คือการตั้งชื่อเรื่อง ซึ่งคุณครูพูดไปแล้วนะครับว่าการตั้งชื่อเรื่องนั้นมีความสำคัญดึงดูดให้คนอยากมาอ่าน ตั้งอย่างไรล่ะ ควรเน้นเรื่องใกล้ตัวนะครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ระบุปัญหาที่ชัดเจนนั่นเองครับนักเรียนครับ แนวคิดที่มาและความสำคัญนะครับ ก็ค้นคว้านะครับหาความรู้เพิ่มเติมต่างๆ ระบุวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนอ่าสมมุติฐานของการศึกษาค้นคว้ามีไหม ถ้ามีก็ระบุนะครับ ขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ ระบุตามลำดับวันเวลานะครับ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วเกิดผลอย่างไรนะครับ ในการทำโครงงานชิ้นนี้ รายชื่อผู้รับผิดชอบอ่าคุณครูได้แนะนำไปข้างต้นเมื่อสักครู่แล้วสำหรับการทำรายงานโครงงานในปีนี้นักเรียนครับ เดี๋ยวคุณครูจะ ทำการเปิดรายละเอียดนะครับ การชี้แจงการเขียนรายงานโครงงานในเทอมนี้นะครับ อ่าการเขียนรายงานโครงงานในเทอมนี้นักเรียนครับ ก็จะเป็นการเขียนที่คุณครูนะครับ รายวิชาภาษาไทยของเราได้จัดทำขึ้นมา โดยให้นักเรียนนั้นกรอกข้อมูลนะครับ ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่เท่านั้น เมื่อกรอกเสร็จแล้วนักเรียนต้องส่งไฟล์นะครับ กลับมายังใน Google Classroom นั่นเอง เพื่อเก็บคะแนนในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องโครงงานภาษาไทยสู่การใช้นวัตกรรม นะครับ ข้อที่หนึ่งอ่าระบุปัญหานะครับนักเรียนเห็นนะครับนักเรียนต้องทำการระบุปัญหาว่าโครงงานที่นักเรียนเลือกทำนั้นนะครับ มีปัญหาเกิดจากอะไรง่ายๆ สังเกตตัวสีแดงนักเรียนครับ เป็นการทำความเข้าใจปัญหาหรือความท้าทาย วิเคราะห์เงื่อนไขข้อจำกัดของสถานการณ์กำหนดขอบเขตปัญหานำไปสู่การสร้างชิ้นงานหรือวิธีการในการแก้ไขปัญหานั่นเองนะครับครูวดยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ ให้นักเรียนระบุปัญหาที่พบในชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่ผ่านมานักเรียนครับ ว่านักเรียนนั้นเคยพบเจอปัญหาอะไร ในการเรียนเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับที่คิดว่าสำคัญต่อรายวิชาภาษาไทยมาเพียงหนึ่งปัญหาเท่านั้นหนึ่งปัญหานะครับนักเรียน ยกตัวอย่างเช่น คุณครูโบ๊ทประสบปัญหาในเรื่องของการเรียนคำราชาศัพท์ซึ่งจำไม่ได้เลยยากจริงๆมีผลกระทบแน่นอนก็คือเรียนคำราชาศัพท์ไม่รู้เรื่องครูโบ๊ทก็เลยระบุลงไปในข้อที่หนึ่งตรงนี้ว่าปัญหาคือคำราชาศัพท์นะครับอ่า ข้อที่สองครับรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหานะครับเมื่อสักครู่เราระบุปัญหาไปแล้วในข้อที่หนึ่งนักเรียนครับยกตัวอย่างที่คุณครูโบ๊ทยกตัวอย่างคือการเรียนคำราชาศัพท์ไม่เข้าใจดังนั้นเมื่อมาสู่ข้อที่สองครูโบ๊ทจะต้องทำการรวบรวมข้อมูลนะครับที่เกี่ยวข้องกับปัญหาอะไรก็คือปัญหาการใช้คำราชาศัพท์ว่ามีคนอื่นเคยประสบปัญหาเหมือนเราไหมนะครับครูโบ๊ทยกตัวอย่างนะครับเช่นคุณครูกรกฎเลือกปัญหาการเรียนคำราชาศัพท์ไม่เข้าใจครูกรกฎก็ต้องหาข้อมูลเกี่ยวข้องกับการเรียนคำราชาศัพท์งานวิจัยเกี่ยวกับคำราชาศัพท์บทความวิชาการเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการเรียนรู้จดจำคำราชาศัพท์มาจัดเรียงและอ้างอิงนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างอ่ะก็จะเป็นผลงานของพี่ๆของคุณครูนะครับที่ทำเอาไว้ที่ศึกษาเกี่ยวกับอะไรก็คือเกี่ยวกับปัญหาที่เราเลือกครับนักเรียนนักเรียนไม่จำเป็นต้องเลือกปัญหาที่ครูยกตัวอย่างปัญหาอะไรก็ได้ครับยกตัวอย่างเช่นปัญหาในเรื่องของการเขียนเรียงความการจับใจความปัญหาในเรื่องของคำภาษาไทยในต่างประเทศอะไรพวกนี้ครับนักเรียนสามารถนำมาระบุได้เลยจากนั้นนำข้อมูลที่เกี่ยวข้องทุกอย่างที่เกี่ยวกับปัญหาของเราเนี่ยมาจัดเรียงนะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้นำข้อมูลนี้มาอ้างอิงในการศึกษาโครงงานของเราสุดท้ายก็นะครับทำการใส่ลิงก์เว็บไซต์ที่เราไปสืบค้นมานะครับด้านล่างข้อความที่เราไปทำการคัดลอกหรือไปทำการพิมพ์มาจากหนังสือใดก็ตามก็ใส่แหล่งอ้างอิงด้วยนะครับ ต่อไปในข้อที่สามนะครับนักเรียน ก็คือออกแบบวิธีการแก้ปัญหาครับในข้อนี้ก็คือนักเรียนจะต้องทำการออกแบบวิธีเมื่อกี้ครูโบ๊ทเลือกปัญหาในการเรียนคำราชาศัพท์ไม่เข้าใจใช่ไหมครับครูโบ๊ทก็ต้องไปออกแบบแล้วว่าเอ๊ะฉันจะต้องแก้ไขปัญหาคำราชาศัพท์อย่างไรอ๋อ เห็นเพื่อนๆเล่นการ์ดเกมต่างๆที่มาอยู่ในโรงเรียนสนุกดีจึงคิดว่าอยากจะเอาราชาศัพท์ไปใส่ในการ์ดเกมอ่าอันนี้อาจจะจำได้ง่ายขึ้นก็เลยคิดอันนี้ก็คือการออกแบบวิธีแก้ปัญหานะครับครูโบ๊ทยกตัวอย่างเด็กชายคนนี้ก็คือเลือกปัญหาการจำคำสุภาพไม่ได้วิธีแก้ของเขาคือใช้ช่อง YouTube จดจำคำสุภาพโดยจะอัดคลิปวิดีโอแบบน่าสนใจใส่รูปภาพจริงพร้อมเสียงและข้อความของคำสุภาพนั้นๆลงไปนักเรียนครับนักเรียนก็มาเติมตรงนี้นะครับ ข้อสุดท้ายเนี่ยครับก็คือข้อที่สี่วางแผนและดำเนินการแก้ปัญหานั่นเอง ในข้อนี้ก็คือนักเรียนจะต้องทำการวางแผนตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เช่น ขั้นตอนที่หนึ่งกำหนดวิธีแก้ปัญหา ขั้นตอนที่สองศึกษารูปแบบการแก้ไขปัญหาจากสื่อต่างๆ ขั้นตอนที่สามเลือกวิธีแก้ไขปัญหาโดยใช้เกมอ่าขั้นตอนที่สี่เตรียมกระดาษสีต่างๆ ขั้นตอนที่ห้าตัดกระดาษสีไปเรื่อยๆ จนจบกระบวนการทำการศึกษาโครงงานของเรานะครับ ดังนั้นการทำโครงงานนะครับมีมากกว่า สี่ขั้นตอนนี้แน่นอนนะครับ แต่ว่าในเมื่อเราเรียนออนไลน์นักเรียนครับ คุณครูจึงได้ทำการให้นักเรียนนั้นออกแบบร่างโครงงานมาเพียงสี่หัวข้อนี้เท่านั้น เดี๋ยวคุณครูจะลงนะครับแบบร่างรายงานโครงงานนี้เอาไว้ใน Google Classroom ของเรา นักเรียนสามารถที่จะโหลดออกไปปริ้นนะครับ หรือโหลดออกไปทำการเขียนนะครับ แล้วก็ส่งกลับมายังห้องเรียนของเราได้เลยเพื่อเก็บคะแนนนะครับ อย่าลืมนะครับนักเรียนนะครับทำงานกันด้วยนะครับ เราจะได้นำแบบร่างโครงงานตัวนี้ไปใช้ในการเขียนรายงานโครงงานฉบับสมบูรณ์ต่อไปนะครับ เดี๋ยวถ้ามีใครมีปัญหาข้อข้องใจนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนเดี๋ยวเราจะไปสรุปบทเรียนร่วมกันนะครับใน Google Classroom นักเรียนสามารถทิ้งปัญหานะครับ หรือข้อคำถามเอาไว้นะครับ ในการตั้งประเด็นคำถามใน Google Classroom ได้เลยนะครับ คุณครูหวังว่าการศึกษาในหน่วยการเรียนรู้การเขียนรายงานโครงงานนี้ จะทำให้นักเรียนนั้นสามารถที่จะระบุปัญหาได้ชัดเจนขึ้น นักเรียนสามารถออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหา รวมถึงเลือกข้อมูลสนับสนุนนะครับ ให้โครงงานของเราน่าเชื่อถือยิ่งขึ้นนะครับ หากมีปัญหาใดก็สามารถสอบถามคุณครูได้นะครับ เดี๋ยวเราพบกันในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปครับ สวัสดีครับ